สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube ทุกท่านกลับมาพบกับ ช่อง tasoundrevo นะครับ เรามาเจอพอดีผมเลี่ยงจากเส้น 24 มาเข้าเส้น 304 ก็คือทางไปกบินทร์บุรี นะครับ ซึ่ง ผมว่า ผมไม่เคยหงุดหงิดอะไรขนาดเท่ากับเส้นนี้มาก่อนเลย รถจะเหยียบก็ไม่ยอมจะเหยียบไม่ยอมจะไปกันก็เลยงงว่าเอ้ยอะไรของเขาวะ เป็นเส้นทางที่ สายชลบุรีเขาจะรู้กัน นะครับเวลาลงชลบุรีก็จะลง304นี่แหละไปข้างล่างแต่สำหรับผมอะผมไปชินเส้น24ไปเข้ามิตรภาพ ตอนนี้พยายามเลี่ยงจากมิตรภาพออกมาเพื่อที่จะ เราไม่อยากให้รถมันติด นะครับแล้วก็จะได้มีเวลาไปพักผ่อนไปอะไรได้ แต่ พอดูในแมปอะ มันเป็นสีเขียวครับแต่พอขับจริงๆเดี๋ยวบางช่วงเวลามันก็ยังพอที่จะ ไปได้อย่างเงี้ยแต่บางช่วงเวลาก็รู้สึกหงุดหงิดอ่ะมัน เฮ้ยถนนมันไม่ได้โล่งอย่างที่เราคิด ใน Google Map มันบอกว่าเส้นสีเขียวหมดเลยนะเขียวเลย ยกเว้นลำตะคองลำตะคองนี่แบบ อันนี้ก็ความเร็วก็จะมีจำกัดไปเรื่อยๆเนาะความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงก็จะจำกัดไป จำกัดความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่เทศกาลมันไม่น่า จะขนาดนั้น ผมนานๆผมได้มาขับเส้นนี้ทีหนึ่ง นะครับ304ครับ มันจะเลี่ยงเทศกาลได้ดีขนาดไหน แต่ผมมองว่าไฟแดงมันเยอะไป มันไม่ได้ปล่อยโล่งแบบสบายๆฉิวๆเหมือนเส้น24เส้น24มันก็ยังมีโผล่แค่ ในตัวอำเภอแต่ถ้าเป็นเส้นอย่างเงี้ย ค่อนข้างที่จะ สำหรับผมนะคือ ผมเห็นแล้วผมขับผมว่ามันรู้สึกมันน่ารำคาญเกิน เพราะว่าเราขับโล่งมาตลอดผมว่า24มันเป็นเส้นทางที่ขับสนุกที่สุดในบรรดาถนนที่ เคยขับมาทั้งหมด นะครับแล้วก็เส้นเอเชีย เส้นเอเชียก็เป็นอีกเส้นหนึ่งที่ผมบอกตรงๆนะผมขับรถแล้วผม happy ที่สุด เพราะว่าเส้นเอเชียเป็นถนนที่เรายิงยาวๆได้และถนนค่อนข้างดี พูดตรงๆนี้เลยว่าถนนดีมาก นะครับดีจริงๆส่วนเส้นนี้ผม มาครั้งแรก นะครับมาครั้งแรก ผมว่ามันจำกัดความเร็วเยอะเกินไปทุกป้ายเลยมันค่อนข้างที่จะน่ารำคาญ นะครับสำหรับผมเองนะ แต่ถ้าสำหรับคนอื่นเขาอาจจะไม่ได้มองตรงจุดนั้น นะครับ และมันตรงนี้มันเป็นถนนเส้นหลักนะครับ ใน Google Map สงสัยมันหลอกผมมั้งหลอกว่ามาเส้นนี้เหอะ เพื่อที่จะขับรถได้สบายๆนะครับ เราไม่อยากไปวิ่งเส้นถนนมิตรภาพ ซึ่งมิตรภาพไม่เคยมิตรภาพเป็นมิตรกับเราเลย นะครับ ถามว่าตอนนี้ความเร็วที่ใช้ได้ก็คือ100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดก็คือประมาณ94กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้แค่นั้นจริงๆ นะครับ เส้นนี้มันลงนู่นน่ะชลบุรีได้เลย นะผมก็ ขับได้ก็ขับขับไม่ได้ก็ทำไงอะ ในเมื่อหลุดมาแล้วนะครับหลุดมาแล้วเส้นนี้ก็ต้องจำใจ จะไปซิกแซกเหมือน24มันก็ไม่ได้นะครับหาซิกแซกยากมากนะครับ พอเวลาเราขับความเร็วใช้ความเร็วสูงเนี่ยผมเล่นแต่ได้แต่เกียร์5นะ เข้าเกียร์6ไม่ได้ รถคันนี้ ผมก็ปกติถ้าเป็นเส้นอื่นผมจะเข้าเกียร์6ได้แล้ว แต่คันนี้ลงมาเกียร์5อย่างเดียวใส่ได้ขับได้แต่เกียร์5เพราะว่า ถนนเส้นอื่นเนี่ยผมก็มองไปอีกมุมหนึ่งเนาะ นะครับ เราอุตส่าห์หาเส้นเลี่ยงเพื่อที่จะเข้ากรุงเทพได้สบายๆ แต่ก็คิดก็อย่างที่เราบอกครับชลบุรีมันไม่เหมือนกทมเนาะกทมคนมันเยอะกว่า เนี่ย นะครับเส้นนี้ก็ เดี๋ยวผมไม่ค่อยได้มารีวิวเส้นนี้นะ เส้นนี้เป็นเส้นทางที่หลายๆคนเขาก็เดินทางกันใช้กันบ่อย ใช้ความเร็วค่อนข้างยาก สายแซดสายซิ่งแถวนี้ไม่เหมาะนะครับ24มันยัง90ไงอยู่นี่มัน100กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ยังถือว่าดีครับได้100กิโลเมตรต่อชั่วโมงแต่ถ้าเปรียบเทียบแล้วเนี่ยควรจะเป็น120ได้แล้ว นะครับควรจะเป็น120ได้แล้ว โน่นนะครับแซดได้อยู่บ้างแต่ว่ายังผมว่ามัน ไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่ เดี๋ยวตามพ่อน้องออนิวไปก่อน ผมว่ามันขับรถกันยังไงวะเนี่ย ไม่เข้าใจ รถไปเร็วกว่าขึ้นซ้ายได้ก็ต้องขึ้นซ้ายเอา โอ้โห ปกติแล้วเดี๋ยวผมไม่ค่อยขับเส้นนี้นะจะขับส่วนใหญ่ขับผ่านลำตะคองซะมากกว่า นะครับผ่านลำตะคองผ่านนู่นนะฟาร์มโชคชัยไปทางสระบุรีแล้วก็ขึ้นไปทาง วังน้อยอยุธยาแล้วก็จะไปอีกเส้นหนึ่ง นะครับขึ้นจากกาญจนาภิเษกไปลงบางใหญ่ไปเข้าบางแค ก็จะไปทางเส้นนู้นมากกว่าแต่เส้นนี้ผมไม่ค่อยมาเนาะ นานๆมาที นะครับ มันก็ยังพอขับได้อะนะมันไม่ได้แบบจอแจจนถึงกับขั้นว่า หนักหน่วงสักเท่าไหร่นะครับ ยังถือว่าขับได้อยู่ในระดับหนึ่งในระดับที่ ผม มองแล้วมันค่อนข้างที่จะ อย่างที่ผมบอกครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมาเนี่ยรู้สึกบางช่วงเนี่ยมันน่ารำคาญมากเลยการขับรถ คือจะไปก็ไม่ไปคือจะแซงก็ไม่แซงจะเลี้ยวซ้ายก็ไม่เลี้ยวจะไปขวาก็ไม่ไปเนี่ย ขอบคุณรถตู้นะครับ รถ ตู้ทึบนะครับเดี๋ยวเปิดไฟฉุกเฉินให้เขาหน่อย การเปิดไฟฉุกเฉินนี่เป็นการสัญญาณบอกว่าขอบคุณนะครับเนี่ยช่วงนี้กำลังขับสนุกเลย นะครับ ผมว่ามันโอเคดีนะ สำหรับถ้าถนนช่วงมันโล่งๆอ่ะมันขับสบายครับแต่ถ้ามันไม่โล่งมันจะรู้สึกหงุดหงิด นะอันนี้คือความคิดส่วนตัวผมนะ ช่วงไหนที่โล่งก็โอ้ยขับชิลไปเลยว่าเส้นนี้ควรจะไป120ได้แล้ว ไม่ควรมา100หรอก นะครับ เนี่ยความเร็ว100กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้แค่100กิโลเมตรต่อชั่วโมงตามมาตรวัดแต่ถามว่าในช่วงเทศกาลมันก็น่าจะมันก็ลดหย่อนให้แหละนะครับก็เกินได้ไม่เกิน120กิโลเมตรต่อชั่วโมงเส้นนี้เต็มที่ นะครับบางช่วงก็คือเอาง่ายๆครับ เคยขับพอเราขับ24มาเนี่ย24ฝั่งขวามันจะไม่มี ไม่มีเส้นเหลืองให้แต่ตรงนี้ พูดถึงข้อดีก่อนนะ ข้อดีคือ เป็นถนนที่ ขับแล้ว อาจจะมีความสุขสำหรับหลายๆคนแต่ถ้าสำหรับผมผมว่าด้วยความที่ผมยังไม่ชินเส้นนี้ มันก็เลยรู้สึกว่า น่ารำคาญไปหน่อย สำหรับผมแต่ถ้าคนไหนที่ขับชินแล้วก็จะมองว่าเส้นนี้เป็นเส้นที่ขับสนุก ถ้ารถมันโล่งๆอะนะมันขับได้มันมากแต่โค้งมันค่อนข้างที่จะเยอะเท่าที่ผมดูในแมปนะ โค้งเยอะมาก นะครับซึ่งถนนเส้นนี้มันจะเข้าอำเภอวังน้ำเขียวอำเภอกบินบุรี ปราจีนบุรีนะ เข้ากบินไปกบินนั่นนะเส้นนี้ก็โอเคดีนะ เข้าชลบุรีเข้าอะไรอย่างเงี้ยผมว่าตรงนี้จบกว่า นะครับ มาภาคอีสานแล้วก็ส่วนใหญ่ก็เขาก็จะใช้เส้นทางนี้แหละในการเดินทางกลับต่างจังหวัดกันสำหรับคนที่ทำงานอยู่ที่ชลบุรี ส่วนคนที่ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครถ้าจะเลี่ยงมาเส้นนี้ ก็ เผื่อไว้หน่อย นะครับ <coughs> บอกใครที่ เคยไปเส้น24แล้วก็ขึ้นชินกับ เส้นมิตรภาพ จะรู้สึกว่ามิตรภาพเลนมันเยอะกว่า อยู่นี่เลนมัน2เลนมันยังถ้ามันขยายออกมาอีกไม่ได้มันก็จะดีแต่ว่า ผมก็ยังถ้าจะขยายนะ ถ้าจะขยายให้ดู ทัศนียภาพของ ด้านข้างอันนี้คือกลางวันนะกลางคืนนะไม่ใช่กลางวันกลางคืนขับรถเส้นนี้มันก็เหมือนกับขับรถแถวบ้านเราแต่ก่อนเลยนะ ยังอยากให้อนุรักษ์ก็คือ1ต้นไม้ข้างๆถนนไว้ ใครที่จะขับเส้นนี้ก็ต้องมีสติมีสมาธิค่อนข้างสูง นะครับ เพราะว่าถ้าคุณ เผลอนิดนึง เผลอหลับในนี่เรียบร้อยเลยครับข้างทาง นะครับ บางส่วนก็ยังอยากให้อนุรักษ์ไว้อยู่เพราะว่าเป็นถ้าสำหรับคนขับมอเตอร์ไซค์เส้นนี้เหมาะสุดแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะร่มรื่น นะครับส่วน รถใหญ่มันก็ไปได้ทุกเส้นแล้วแหละ นะครับแต่บางถนนบางเส้นอย่างที่ผมบอกครับคือ ขับแล้วรู้สึกน่ารำคาญ นะครับนี่เห็นไหมเนี่ยคันหน้าก็แซงไปอย่างเงี้ยเนี่ยมันน่ารำคาญจริง นะครับคือเข้าใจครับว่าคุณขับช้าๆแต่บางคนก็ช้าเกินเหตุ ก็ไม่ใช่แล้ว นะครับ ก็ฝากเนาะสำหรับคนใช้รถเส้น304ด้วยนะครับ ผมมองว่า ถนนเส้นนี้มันตามจริงอ่ะมันควรจะทำความเร็วได้มากกว่านี้ แล้วก็ ใครที่ขับรถช้าๆก็ชิดซ้ายกันหน่อยเพราะว่าเลนขวาส่วนใหญ่ก็จะเอาไว้แซงเนาะ สำหรับคนที่ ตีนไวตีนผีอย่างผมเนี่ยก็ ขับรถบางครั้งก็ อยากถึงเหมือนเร็วเหมือนกับเขานั่นแหละแต่ว่าเราก็ต้องทำใจอ่ะเนาะว่ารถคนขับรถมีหลายประเภทเหลือเกิน นะครับ เราก็ไม่ได้ไปว่าเขาหรอกใครจะขับช้าใครจะขับเร็ว มันก็อยู่ที่ทักษะของคนขับด้วยว่าคุณมีทักษะมากน้อยเพียงใด นะครับ ถ้าเขาขับรถกินเลนแล้วก็ปักปักสักหน่อยเดี๋ยวเขาก็คืนสภาพ เป็นการเตือนสติกัน นะครับเราไม่ได้ไปบีบแตรสามช่าถึงกับขั้นขนาดนั้นแล้วบีบแตรสามช่าก็คงจะหนัก นะครับ สำหรับถนนเส้นนี้ ถ้าช่วงที่มันไม่ใช่เทศกาลนะผมว่ามันน่าขับสุด สำหรับผมนะ เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ความชอบของผมเลยก็คือเรื่องของ ต้นไม้ครับ ความร่มรื่นของถนนสายนี้ ความร่มรื่นของถนนสายนี้มันเป็นอะไรที่ผมชอบที่สุด ซึ่งในประเทศไทยเราเนี่ยหา อันนี้คือยังรีวิวไม่หมดนะครับ เพราะว่าถ้ามีโอกาสได้ขึ้นทางเส้นทางอื่นก็คงจะได้รีวิวกันอีก นะครับ ข้อสรุปของเส้นนี้หนึ่งสิ่งหนึ่งที่ผมอยากเอาไว้ก็คือ อยากให้เอาไว้ก็คือต้นไม้ครับ เพราะว่าตอนนี้เรามีมลพิษค่อนข้างสูง เนี่ย บนเส้นนี้เนี่ยถ้ายิ่งเจอต้นไม้เยอะๆครับ มันจะช่วยดูดมลพิษนะครับ แต่ถ้ารีวิวเรื่องของพื้นผิวถนน บางช่วงก็ยังเป็นผิวขรุขระอยู่ การ ให้ใช้ความเร็วก็ค่อนข้างที่จะต้องระมัดระวังมากขึ้น นะครับ ระวังมากขึ้น เพราะว่า หลุมมันค่อนข้างเยอะพอๆกับเส้น24ช่วงระหว่าง ก่อนจะเข้าอำเภอโชคชัย หลุมนี่โอ้โหอภิมหาหลุมซ่อมป่าอยู่ นะครับ ป่าเหมือนอะไรนะ เหมือนเวลาเราป่ายางอ่ะ จะเป็นอย่างนั้นเลย นะครับ ก็ เส้นทางนี้ เหมาะ เพราะว่ามันหนึ่งส่วนใหญ่มันก็เข้ามาในส่วนของหุบเขาเนาะ หุบเขาด้วยแล้วก็เป็นเส้นที่ ถ้าพูดถึงความร่มรื่นนะผมให้เส้นนี้ หนึ่งเลย นะครับ เพราะว่าเส้นอื่นก็เริ่มตัดต้นไม้หมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ มีก็มีน้อย ถ้าพูดถึงเส้นนี้ล่ะ ราคาน้ำมันเป็นไง อันนี้ผมพยายามสังเกตเรื่อยๆนะ อันนี้ราคาน้ำมันอิงจากโคราชนะ ราคาน้ำมันยังอิงจากที่โคราชอยู่นะครับ ก็ แพงกว่าหน่อย ตามจริงโคราชมันน่าจะเหลือ20 21อันนี้มันเหลือ28มันมา28นะเฉพาะดีเซล ทุกปะแทบทุกปั๊มเลย เพราะว่านางรองมา26ไง นะครับ26ลงท้ายที่26 30 บาท2 26 สตางค์แต่ถ้าเป็นเส้นนี้30 บาท28 สตางค์ มันก็ ถามว่าถ้าคนไม่ซีเรียสก็ปั๊มไหนก็เติม2สตางค์กูก็เติมอ่ะ แต่ถ้าคนแบบซีเรียส ก็ เติมกรุงเทพมาเต็มถัง นะครับเติมกรุงเทพมาเต็มถังแล้วก็มาเติมเต็มถังอีกทีถ้าสมมติว่าคนเดินทางไกลนะ ตอนที่ผมมี ไปเที่ยวที่จังหวัดอุบลราชธานีจากกรุงเทพมหานครไปที่อุบล ผมจะเติมอยู่ทั้งหมด2จุด นะครับจุดที่1ก็คือกรุงเทพมหานครเต็มถังมา แล้วก็เติมเต็มถังอีกทีจุดที่2ก็คืออำเภอนางรอง และหลังจากนั้นขากลับครับค่อยมาถ้ามันวิ่งแล้วมันเหลือน้อยจะเข้าบ้านอย่างเงี้ยผมจะเติมที่อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ เพราะว่าถ้าเป็นเส้นอีสานใต้น่ะคือราคาน้ำมันมันจะไม่แพงมาก ตอนแรกผมเข้าใจว่าอำเภอเมืองอ่ะคือราคาน้ำมันมันจะ ถูกที่สุดแต่เปล่าเลยไม่ใช่ แพงกว่าเพื่อน แพงกว่าอำเภอปราสาทอำเภอสังขะอีก สังขะก็เพิ่มไป2สตางค์ ครับ2สตางค์ก็ถือว่าไม่แพงมาก นะครับ โอ้ตายเลย นะครับ ทางคดเคี้ยวยาว3กิโลโอ้โห ขับไปเรื่อยๆแล้วกันเอาเกียร์5นี่แหละ ส่งเกียร์6ไม่ได้ รถคันนี้ นะครับ อ่ะ สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวขอขับรถก่อนเพราะว่าโค้งมันเยอะจริงครับ304ถ้าคนไม่ค่อยชินทางอ่ะ ไม่แนะนำให้มา304ให้แนะนำไป24มาก24แล้วก็ไปเอามิตรภาพดีกว่าแต่ถ้าคนจะเลี่ยงเทศกาลอ่ะเส้นนี้โอเคมาก นะครับ สรุปให้แล้วนะครับ1เส้นทางนี้โค้งเยอะ นะครับโค้งเยอะผ่านเขาใหญ่ นะ โค้งเยอะผ่านเขาใหญ่ แล้วก็ ถ้าคน ไม่ชอบอะไรที่มันแคบๆนะหรือขี้รำคาญอย่ามาเส้นนี้ นะครับ แล้วก็ เส้นนี้ใช้ความเร็วไม่ค่อยได้ใช้ความเร็วค่อนข้างยากนะครับ แล้วก็คดเคี้ยวเยอะมากคดเคี้ยวบ่อยเป็นโค้งหลายหลายรูปเป็นรูปตัวเอสเป็นรูปอะไรอย่างเงี้ย นะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับเจอกันคลิปหน้าครับที่มีสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องอะไรหรือรีวิวอะไรก็คอยติดตามรับชมถ้า ใครที่เคยขับเส้นนี้นะครับคอมเมนต์เข้ามานิดหนึ่งนะครับโอเคครับจบกันเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้าครับโอเคครับสวัสดีครับ